สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับมีหลายตัวเลย นี่ตัวแรกเลยดีกว่า fish ปลา pink fish ปลาสีชมพู นี่วิ่งแบบนี้ Elephant ช้าง วิ่งกันมานี้ นี่เราอยู่ที่ทะเล Dog สุนัข Yellow dog สุนัขสีเหลือง Dog Cow วัว Orange cow วัวสีส้ม Cow Dinosaur Tyrannosaurus
โดนทิ้งไว้ช่างใจร้าย
Horse Lion Buffalo โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย